ครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทิดโยคนซื่อจนเซอร์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร เราก็มากินเนี่ย ข้าวอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยออกมาไลฟ์สดหรือไม่ออกมาแสดงให้เห็นนะครับ ว่าผมทำกิจกรรมอะไรบ้าง เนื่องจากติดหน้าที่ภารกิจและการงานนะครับ ไม่สามารถนำออกสื่อได้ ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตาม แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาท่านทุกคนนะครับ ก็ มาครับมานี้กินก็กินถั่วเขียวเพาะครับถั่วเขียวเพาะนะครับ จากเมล็ดถั่วเขียวเรามาชุ่มน้ำนิดหน่อย ทิ้งไว้สักคืนสองคืน มันก็ออกมาเป็น ถั่วงอกนะครับ ถ้ารอต้นมาอีกนิดหนึ่งก็ไปสัก2-3 วันก็จะเป็นถั่วเงยนะครับจากนั้นก็กินได้นะครับ สามารถที่จะกินได้ เราก็พยายามนะครับ ครับ เราก็ต้องพยายามนะครับนะสำหรับใครที่อยากสุขภาพดีนะครับ ไม่ได้บอกไม่ได้สอนนะ